ครับวันนี้บุกลังปลากดอีกแล้วครับ
ขอโทษ มีนี่ครับ งัดใหญ่ๆให้ดูเดี๋ยววันนี้รู้เรื่อง
บุกลังปลากดบางเลนนครปฐมนะครับ บรรยากาศก่อนลงเรือตกปลากดวันนี้ กดสวายก่อนดีกว่าไหมเนี่ย ขึ้นเต็มไปหมดสวาย ใหญ่ๆทั้งนั้น มาแล้วครับเรือมาแล้ว วันนี้ออกตกนอกฐานที่อีกแล้วปรากฏ
เดินเลยครับยินดี
มาเชิญครับมา
วันนี้มีประมาณ 10 กว่าคน
ได้เดี๋ยวผมได้ช่วยแชร์ไง
ได้ได้
เข้าไปดูเลยเนาะ เดี๋ยวผมเข้าไปเลยดีกว่า
มาครับมา
นะครับ มีตัวเป็นโดนนะฮะ
ใช่ครับแนะนำหน่อยอยู่
นี่ลุงขาว แทนเป็นลุงขาวเลยฮะ ลุงขาวตัวจริงเลยครับ
เอาลูกเก่า
กล้องเลย
โชว์แล้วออกกล้องหน่อย
สนุกกับมีตัวเป็นโดน
ครับวันนี้มาแล้วครับ
สามทับ Rider ครับวันนี้สู้ๆครับผม
สู้ๆ โจครับ
ตอนที่ยกนี่อะไรหล่นลง
ตัวนี้มันมีสปริงด้วยไหมอ่ะ
เออแต่อันนั้นไม่มีอันเก่าอันรุ่นนี้ไม่มีรุ่นนี้มันแย่มันทำมามันไม่ลองทำสปริงล็อกไง เดี๋ยวเราไปโมได้ไปทำใหม่ได้
นะครับอาวุธตอนนี้ขาดอาวุธไป
นี่อันนี้มันไม่ได้อะไอ้รุ่นนั้นไม่ทำมาตัวโค้งอะ
เดี๋ยวเช้าส่งผลงานด้วยนะ
ครับผมหมานครับ
เดี๋ยวดูพ่อกับลูกไหนได้เยอะกว่ากัน
หางไว้น้อยเกิน
มาครับมา ทิ้งสมอเลย เล่นกลางแม่น้ำเลย
สายพัง
พังเปล่า
ไม่กดไม่ไป
น้ำสวยวันนี้
ไหนบอกให้เอาไปกินยางไป
นี่ครับส่องกบ ตัวบานเลยกบ เล่นแอบอย่างนี้เลยไม่กลัวด้วย <laughs> กรอบอุปกรณ์ตัวเสริมกัน สว่างโล่ง จบ ตรงนี้สำรองไว้ก่อน ดูจะคันไหนจะกินดีกว่ากัน นี่อาบเลือดน่าจะกินดี นี่ครับวันนี้ จะหมานไหม ตายใช้ลูกนิดเดียวเหรอ
โอเคพอละ
ตกยังเซียน
กินแล้วเนี่ยกินดีเลย
ชอบ
เอาไหนวะ
ไม่บอกหรอก
เอาไปจากทางไหน
เนี่ย
มีกลิ่นป่ะ
ไม่ค่อยมี
ลองแตะ
ร้านเหยื่อครับผมพอดีคำครับ
นะครับ นั่นแหละ แจ๋วเดี๋ยวดูครับว่าใครจะตัวแรก
นี่ผมไม่ตกดีกว่าถ้าผมตกได้ตัวแรกนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เพื่อนจังเลยว่ะ
กินเลยนะ น้ำไม่ดีด้วยวันนี้ เดินแรงอยู่
เอาแบบตัวเดียวจบกลับบ้าน
กูเลย ป่วยไม่มีปลา
ตัวแรกมาแล้ว
ปลาแล้วเนี่ย
โอ้ เอ้ยนี่
สายยู
อายุ
ปลาอุบ
พระอุกอะ
ปลายู
สายยู โอ้โหเป็นไง อาบเลือดกดก่อนใครเลย วันนี้
เอาเนี่ย
เอา
ใสนี่ ตัวแรกเอาไว้ก่อน มาครับตัวแรก นี่ไต่ประเดิมตัวแรกเลยวันนี้ ทุกทีอายวันนี้ไม่อาย
ไม่อยากจะโชว์ คนดูปลากิน ปลาที่มันไม่ตกใจเลยนะ
เดิมมาเดิมเฮงเฮง มาแล้วโจซัง
วัดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
แสดงฝีมือแล้ว โอ้ย
กดด้วย
มาแล้วตัวแรกคร
กดัแรก
บ
เอาเรื่องมา
แรกเป็นของเรา
เอาวะ
หวย
เหยื่อผมแม่งดึงโลโม่เลย
ผมฝากได้ไหม
ฮะ
ผมฝากแกะได้ไหม
เอามาดิ
เอาละครับตัวแรกกดไซส์สวย โจซัง ได้กันหมดครบแล้วครับ มีตัวเป็นโดน ไซส์สวยครับตัว
ครับ
เหยื่อผมแม่งดึงทันด้วย เดี๋ยววัดอยู่ได้มันปล่อยไว้ดีเลยกำลังนั่งนิ่งๆ
อะไรกันเนี่ย ปรากฏ ไซส์งามๆ
ไม่ต้องดิ้นมาไอ้สัส ตรงนั้นน่ะดีแล้ว
ตัวนี้ลากคันตกน้ำเลยครับ
อยู่อ่ะ
อยู่ดิ กันกินขนาดนี้ไม่อยู่ได้ไง
แต่ตัวไม่ใหญ่หรอกเธอเราจับเผลอ
มึงหลุดมือไว้ดิ
เราเผลอไง
มาแล้วกดตัวที่สองวันนี้โอ้โหหมาจริงๆโจ
เฮ้ยกู
ลากคันตกน้ำดีมาทัน
เอามา จับให้เร็วเร็วเร็วปลาผมกิน
ขอบคุณครับผม
ดีที่แขนยาว ครับปรากฏตัวที่สองขึ้นมาแล้ววันนี้ มันหมาน
โอ้ย สัตว์
ดีนะกว่าดัน น้ำลึกด้วยตรงนี้
โอ้โหโคตรลึกเลย อย่างนี้
โยนลงไปครับโยนนะครับ ครับผม
ตัวที่สอง มาอีกแล้วครับ
อยู่ไม่เอานะ
อัดมาอีกแล้ว อัดสวยๆอัดสวยๆ ใสสวยไหม โอ้โหใสอยู่
อยู่
เป็นไง
แล้วบอกแล้วแต่อยู่นะ
ใสนี่แน่นอน
เดี๋ยวผม
รอบนอกอะ
มองปุ๊บผมก็รู้แล้ว
แน่นอนที่สุดใสสวยเอาเถอะใส่งี้
รอบนอก
เอาแต่อยู่โอ้ตัวใหญ่แพง
20 ตัวก็เอา แต่ยูที่สวยครับมาอีกตัวแล้วครับ
แต่อยู่นี่ไปซื้อเขาก็แพงอ่ะ
ตัง
อะไรกินก็เอาเถอะ
มาอีกตัวแล้วเอานี้เอาปลารวม
มาตก
ทุกคนได้ปลาหมดแล้วครับตอนนี้ ยกเว้นผม
ทางนี้จะตี เก็บสายยูก่อนน้ำยังไม่ได้
เก็บมุมนอกก่อน
ถ้าเก็บสายจูมันต้อง หันเรือ ขนาดอย่างนี้แล้วตีออกข้างนอก
เอาได้
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยผมตีไม่ได้
ตั้งแต่นี่นะ
เออ
เดี๋ยวจัดให้
ถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะตีได้
จะจัดให้
นะครับจะเปลี่ยนจากตกปลากดเป็นแข่งตกสายยูกันแล้ว
เอาสายยูเอาเถอะปลา
เอาไว้ก่อนระหว่างรอนะ
น้ำยังไม่ได้
เอาหมดใจ โอ้ มาแล้วโต เอา โจ แสดงฝีมือแล้วครับ มาอีกหนึ่งดึก
ติดผักแล้ว มานี่นะ
อยู่ปลาอยู่ มาแล้วโจซังแสดงฝีมืออีกตัวแล้วครับ ใช่ปะ ไงโจซัง โอ้โหตัวนี้ใช้ได้
ผมว่า
ของก็เอาชั่วโมงนี้
อย่าเข้าขาอย่างเดียว
หัวโต <laughs> ไว้เชฟ
พอเห็นหัวมันเลย
เป็นไง ไซป๊อกกี้
ตัวนี้ก็สวย
เอา
เอา
<laughs> เป็นไง มีตัวเป็นโดน อันนี้ไซโลครับไซโล มาแล้วครับ โครงการปลาตัวแรก กว่าจะได้ ปลาตัวแรก แสนลำบาก มาสักที ปลาตัวแรก <laughs> ทอดแห้วแล้ว กินแห้วมาครึ่งคืน กว่าจะรอดแห้วได้เหนื่อยจังเลย โอ้ปล่อยปลาแล้ว
มันไม่โดน
ปลาเล่นล้นกระชังแล้วครับ กระชังอัดแน่นไปด้วยปลาตอนนี้ เดี๋ยวเอาอีกสัก20ตัวกลับบ้านได้ ยิ่งดึกไซส์ยิ่งสวยครับตอนนี้ บอกเคยโดนแล้วมันต้องโดน ติดปากไว้
ปากแน่นอน
<laughs> มาอีกแล้วมาอีกตัวแล้ว ครับ ผลงานครับ โอ้โหเงี่ยงปัก
ตัวใหญ่ไหมพี่
ไม่มีใหญ่เลย
เดี๋ยว ต้องขอยิ้มมาถ่ายรูปด้วย <laughs> อาจารย์ โอ้ยแบบนั้นเลยนะ โอ้ยดูลูกชายเขาดิ พ่อ มาดูลูกชายดิ ดูจ้ะ วันนี้ผมไม่รู้จักปลากดวันนี้
เข้าผิดจุดเลย
ฮะ
เข้าผิดแรงเลย
ไม่ได้เข้าเลย ข้างบนนี่ผักโคตรเยอะเลย
นี่ว่าจับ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 
ไอเรือลำนั้นมันเตี้ยมากเลยอะ
มา
มองไม่เห็นผักเลยอะ วิ่งนี่โอ้โห เนี่ยแบบนี้พี่ วิ่งไปนี่แบบว่าผักตบเนี่ยกับเรือเนี่ยแม่งเท่ากันเลย อ๋อโหได้
เรือ
ระวังหลังหักหล่นตรงที่นี่เก็บปลานะ หล่นนะ
พอได้ พอได้พอได้ งาน
พ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูครับสรุปผลงานตกปลากดวันนี้ โดยรวม หนักเท่าไหร่ มันเล็กไปไหมเนี่ย ถ้าโชว์ถุงมันจะเล็กไปไหม
ถ้าใส่สองถุงก็ได้
เอายัดเข้าไป <laughs> หาเหงืองโผล่ ยัดเข้าไปให้พอ เดี๋ยวฉีก
ใหญ่ดี ไหนกิโล
เดี๋ยว ให้ครบไปก่อน เราจะสรุปผลงานโดยรวมของเราวันนี้ ตกปลา เนี่ยรวม2ถุงเลย กันนะ แค่นี้ก็กี่โลแล้ววะ4 โลแล้ว มา
9 โลพอดี
9 โลเฮ้ยโจยกคนเดียวดิ9 โลกว่า ยกคนเดียวดิ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ เอองงไหม
นะครับ 9 โลครึ่งครับผลงานโดยรวมนี้ของเรามือสั่นเลย
เออมือสั่น
<laughs> โอเค